สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเซียนซองมีแนวทางของ พี่ FC ใจดีมาฝากคุณพ่อคุณแม่ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด พี่ FC ใจดีล่างอย่างเดียว มีใครจำชื่อนี้ได้บ้างเออหลายท่านหลายคนที่ติดตามเซียนซองจะพ่อได้ยินชื่อนี่ก็สิตื่นเต้นโลดดอกเออ การันตีความแม่นคุณพ่อคุณแม่คะหลังจากงวดที่ผ่านมา พี่ FC บอกว่าอุ้ยเขาคักเขาแน่เขาทั้งเลขเด่นเลขวิ่งเขาทั้งเลขจับคู่เก้าหนึ่งว่าสั่นบาทที่นี่งวดนี้ขอกลับมาผงาดอีกครั้งว่าสั่นเอขอเอาแนวทางนะคะ มาฝากมาตอนมาแบ่งปันเพื่อนๆในช่องอีกแน่ว่าสั่นเพราะว่าตัวเลขแนวทางที่เฮ็ดออกมาได้ในงวดนี้ มันน่าคือน่ามาน่ารวยมากๆว่าซันเดเอาจังใดนะคะก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งฝากกดไว้นำแน่นะคะ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมื้อเนาะอ่าและก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ถ้าสะดวกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ฝากคอมเมนต์มาพูดมาคุยกับเซียนซองแน่นะคะ จะคอมเมนต์สวัสดีก็ได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวเลขแนวทางของ พี่ FC ก็ได้นะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกจังไดนะคะ มักนำ พี่ FC บอหรือว่าเลขนี้มันเป็นตามาลางคือเพิ่นว่าบอหรือว่ามันเป็นตาแล่นขึ้นบนนะคะเอียงจังไดคอมเมนต์มาบอกมากล่าวมาพูดมาคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าสะดวกเนาะใครบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังบ่ได้อ่าบ่ได้กดดันเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่แม่นว่าเซียนซองบอกว่าโอ๊ยคอมเมนต์แน่คอมเมนต์แน่แม่อยากคอมเมนต์อยู่แม่คอมเมนต์บ่เป็นว่าซั่นกดไลค์กดแชร์ก็ยังบ่เป็นอยู่เบิ่งเป็นอย่างเดียวให้กำลังใจอยู่ดอกลูกนะคะ แต่ว่าแม่เฮ็ดบ่เป็นโอ้สิเฮ็ดจังไดกลายเป็นทุกข์ไปบ่แม่นนะคะ เอาที่ทุกท่านนะคะสะดวกนะคะ เอาที่ผู้ใดที่คอมเมนต์เป็นกดไลค์กดแชร์เป็นกะเฮ็ดได้นะคะ ถ้าผู้ใดที่เอ่อบ่สามารถนะคะเซียนซองกับบ่ว่าดอกคุณพ่อคุณแม่คะแค่ผ่านมาเบิงผ่านมาเห็นนะคะ ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบให้เซียนซองก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ดีเบิดนะคะเนาะอ่ะมื้อนี้นะคะกะมาอยู่กับเซียนซองเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเซียนสองลงไปเป็นแนวทางนะคะ ชุดสองตัวตรงบนอย่างเดียวอ่างวดที่ผ่านมานะคะ เอามานำเสนอเป็นงวดแรกคุณพ่อคุณแม่ งวดแรกแหกมานจริง ๆนะคะ เขาโป่งปังเป่งโป่งเลยนะคะ บาทที่นี่มือนี้ได้งวดใหม่มาฝากแล้ว สามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานะคะ ไปเอาแนวทางตัวเลขได้เลยเนาะเซียนซองลงไว้ให้คลิปก่อนหน้านะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ขอเกินขอเว้าแน่จักหน่อยก่อนที่สีเบิงแนวทางเนาะ ต้องยอมรับว่างวดเมื่อกี้นะคะเซียนส่องบ่ได้นำเสนอแนวทางของ พี่ FC เพิ่นเนาะเนื่องด้วยว่านะคะพี่เพิ่นบอกว่าขอหยุดพักก่อนเถาะเพราะว่าก่อนที่จะหยุดงวดเมื่อกี้นะคะ มันกะ มันหลุดสองงวดถึงสามงวดนี่ล่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่แล้วพี่เพิ่นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เคยหลุดมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็เอ่อย่านเนาะย่านมันหลุดอีกนะคะ แล้วผู้เพิ่นมามักผู้เพิ่นมาตามย่านเพิ่นเสียเงินเสียทองนำว่าซั่นขอพี่นี่หยุดก่อนเด้อหยุดคิดวิเคราะห์ก่อนนะคะคำนวณใหม่ก่อนว่าซั่นขอเบิ่งดวงเจ้าของนำก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดท่าดีท่านี่สิกลับมาปล่อยให้ใหม่ว่าซั่นเด้เบิ่งดูบัดนี้คุณพ่อคุณแม่งวดเฮาบ่นำเสนองวดเฮาบ่เห็นหั่นน่ะเข้าบ่แน่เพิ่นวิ่งเด่นนะคะ เพิ่นจะให้เลขเด่นมาเม็ดเดียวเนาะเด่นล่างเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สิจับคู่มาบางงวดก็มีสี่หางบางงวดก็มีห้าหางเนาะงวดเมื่อกี้นะคะ เด่นเก้าว่าซั่นเออจับคู่นี่มีเก้าหนึ่งพร้อมว่าซั่นเด้โอ้ยคือเสียดายเห็นเนาะพี่เอ้ยซั่นดอกเพิ่นก็เสียดายคือกันนะคะ ที่บ่ได้เอามาแบ่งปันบ่ได้เอามาฝากมาตอนเนาะก็คือจังที่ว่านะคะ ที่ผ่านมามันหลุดหลายโพดนะก็เกิดความบ่แน่ใจบ่มั่นใจนะคะย่านมาพาหมู่เสียเงินเสียทองว่าซั่น อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะย้อนกลับไปแก้ไขบ่ได้แล้วนะคะ ที่สำคัญคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็วันข้างหน้านะคะ ขอให้งวดนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของพี่ FC ใจดี เข้าอีกกลับมาเดินกลับมาแตกอีกนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งมากๆ เพราะว่าตัวเลขนะคะ มันถือโอ้ถือใจเซียนส่องพร้อมสดีเออมันมีโตที่หนูสิลงทุนอยู่แล้วนะคะก็เลยนะคะมีความหวังอยากให้แนวทางของพี่เพิ่นนะคะถืออีกสดีในงวดนี้เนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอ้อย่าเฝ้า เดี๋ยวอ่าขอฝากแน่นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ครีมหน้าสวยหน้าใสเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องสั่งมาตุนไว้ให้แล้วนะคะนี่มีทั้งกลางคืนกลางวันนะคะ แต่ว่าตัวหลักที่เซียนส่องแนะนำคือตัวนี้นะคะ กระปุกสีเขียวนะคะ จะเป็นครีมทากลางคืนเนาะเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใดที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำผิวหนามองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะหน้าบ่มีความชุ่มชื้น หน้าที่อ่าทาหน้าเฮาเหี่ยว แห้งยังสิเนาะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ ดูแก่กว่าวัยว่าสั่นเพราะว่าไผสีเอ่อหน้าอ้วนหน้าพร้อมหน้ายังก็สร้างแต่ว่าผิวหน้าเนี่ยถ้ามันแห้งมันกานเนาะถืกแดดก็ได้ถืกลมก็ได้ถืกหยังก็ได้มากจังซี่ หน้าแห้งกร้านมันจะทำให้เราดูแก่กว่าวัยบ่งามบ่สดใสบ่ผ่องใสเซียนส่องแนะนำเอาตัวนี้ไปใส่เบิงบอกเลยว่าตัวนี้ไผเป็นฝ้ากะหายไผเป็นกะกะดีขึ้นนะคะไผหน้าดำหน้าขาวขึ้นทันทีนะคะ ใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกมีผลลัพธ์ให้เห็นแน่นอนนะคะ ใครสนใจเนาะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ มีเทิงกลางคืนกลางวันนะคะ อยากได้ครีมหยังอยากได้ครีมฝ้าบ่อย่างเดียว หรือว่าอยากได้ กันแดดอย่างเดียวหรือว่าอยากได้ทั้งสองหรือว่าอยากได้เซรั่มนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์ไว้ข้างล่างนี้แล้ว ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วยนะคะเป็นเบอร์ไลน์พร้อมแล้วก็เบอร์โทรพร้อมมีไลน์ add ไลน์มาจะง่ายมากนะคะ add มาแล้วอย่าลืมทักข้อความนะคะว่าสนใจครีมเนาะทิ้งข้อความไว้แค่นั้นละเดี๋ยวหนูจะเข้าไปตอบเข้าไปส่งรายละเอียดให้แต่ถ้าผู้ใดบ่มีไลน์อีหลีก็โทรกริงกลางมากก็ได้นะคะหนูก็เป็นคนรับคือเก่าเนาะฝากไว้หน่อยนะคะความสวยความงามเนาะอ่ะ มาดูแนวทางตัวเลขกันดีกว่าค่ะ เว้าหลายมันยายห่างนะคะผู้เพื่อนอยากได้ตัวเลขเพื่อนก็หายคอเขาแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะเวลามันกับว่าหันใดๆพร้อมนะแล้วก็เออขอหารายได้เสริมแน่สันดีช่วงนี้ยอดวิวกะลอยล้อนะคะคุณพ่อคุณแม่บ่ค่อยเห็นคลิปนะคะบ่ค่อยเห็นเอ่อช่องบุญนำโชคไปแจ้งเตือนว่าสั่นบางคนโทรมาเศร้าเฮ็ดแล้วบ่ YouTube พะนะว่าสั่นสามเดือนแล้วที่แม่บ่ทันได้บ่ได้เบิ่งตัวเลยว่าสั่นหาจังได๋ก็หาบ่เจอบ่เห็นแม้แต่คลิปเดียวว่าสั่นโอ้ยหนูก็ลงคลิปคู่มือคู่เว้นนะคะ เอฟ ซี บ่เห็นนะคะระบบเพิ่นบ่เปิดการมองเห็นถ้าผู้ใดนะคะอยากซอยเนาะกะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กะซอยการเปิดการมองเห็นให้เซียนส่องได้นะคะกับฝากน้ำแน่นะคะอ่ะแนวทางพี่ FC ใจดีค่ะมาดูกันเลย ล่างอย่างเดียวเนาะ อ่าเป็นนักสืบได้มันลืมข้าว <laughs> ประจำงวดวันที่สิบหกกค หกแปดค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะเด่นล่างของ พี่ FC ใจดีนะคะฟันเด่นไปที่เลขหนึ่งค่ะ จับตามองดีๆเลขเด่นนี่นะคะเดินดีพอสมควรนะคะถ้าเกิดว่าเบื้องเลขจับคู่ของพี่เพื่อนบ่มักสามารถเอาหนึ่งเนี่ยไปเมื่อยไปแล่นเนาะหรือว่าเอาไปจับใส่ตัวอื่นๆก็ได้นะคะตัวที่แม่นมากๆก็คือเลขเด่นเม็ดเดียวนะคะเด่นมากเลยนะคะ จับคู่มาในงวดนี้นะคะสี่คู่สี่หางค่ะนะคะพี่เพิ่นจับมาให้นะคะมีหนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสามค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะงวดนี้มาแต้มต่ำว่าสั่นพี่ว่าเนาะอ่ะจังไดนะคะคุณพ่อคุณแม่มักบ่มักจังไดลองพิจารณาเบิงชอบกระจัดขัดกับพานคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ อ่าเซียนส่องกับบรูคือกันนะคะว่าสิเป็นจังไดกะหวังว่าแนวทางที่หนูเอามานำเสนอเนี่ยกะหวังว่าอยากให้ถืออยากให้เขาเบิดทุกสำนักกุละเพื่อให้ เอฟ ซี ที่มาติดตามเนาะโชคมานนะคะมีเงินมีทองใส่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเลขสิออกหยังมันก็บ่มีไผฮู้คือว่าเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วิเคราะห์ไต่ตองดูนะคะ เป็นตะคือไหม ชื่นชอบไหมอะไรยังไงนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะงวดนี้ พี่ FC ใจดีนะคะ ฟันเด่นล่างไปที่เลขหนึ่งนะคะ จับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม ค่ะ เป็นตะคือไหมคะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามเซียนส่องสีหูแล้วล่ะเออว่าเป็นยังดูคือมักแห้งแถในงวดนี้นะคะ มันมีตัวที่หนูจะต้องตามนะคะสิออกบ่ออกหรือจังไดก็สร้างนะคะ ภายในสามเดือนนี้หนึ่ง หนึ่งกับสามแปดต้องตามทุกงวดนะคะหกเอ่อหกงวดเนาะสามเดือนหกงวดนะคะกะหวังว่านะคะอยากให้มาในงวดนี้ล่ะ เพราะว่าตามมาหลายงวดแล้วถ้าไปโดนกว่านี้มันสิเปลืองงบจังนี้ถ้ามางวดนี้ก็ดีเนาะคุณพ่อคุณแม่เอ้ยได้เฮไปน้ำกันเนาะเฮาเนาะ หาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่าโอเคเนาะอ่ะฝากเอาไว้ให้พิจารณานะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะ ที่สำคัญของเซียนเล็กคือชุดบนเด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขชุดบนนะคะ สูตรบนของเพื่อนค่อนข้างเป๊ะมากๆนะคะ ฝากติดตามน้ำแน่นะคะ และก็มีแนวทางของอาจารย์วาริศนะคะ ทักไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถามเพิ่นส่งมาเนาะเพราะว่าแนวทางของเพิ่นนะคะงวดเมื่อกี้เขาไปที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งล่างนะคะอ่ะคลิปนี้นะคะเซียนสองขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ